บางครั้ง เสียงที่เราได้ยินจากปลายสาย อาจไม่ใช่เสียงจากโลกนี้ก็ได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสองเดือนก่อน ผมชื่อกิตติ อายุ สามสิบห้า ทำงานอยู่กรุงเทพ ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป แต่คืนนั้นผมได้รับโทรศัพท์จากบ้านเก่าที่ต่างจังหวัด เบอร์นั้นไม่มีใครใช้มานานกว่า ยี่สิบ ปี ตอนแรกผมไม่รับ คิดว่าโทรผิด แต่สายที่สอง ปลายสายพูดเสียงเบาๆ เสียงที่ผมจำได้ดี เสียงของแม่ กลับมาบ้านเราเถอะลูก ผมวางสายทันที แต่ทั้งคืนไม่สามารถข่มตาหลับได้ เสียงนั้นวนอยู่ในหัวซ้ำๆ จนรุ่งเช้า ผมตัดสินใจขับรถกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง บ้านหลังนั้นอยู่ริมบึง ห่างจากหมู่บ้านประมาณ ห้า กิโลเมตร เป็นบ้านไม้สองชั้น หลังคาสังกะสี สมัยก่อน พ่อกับแม่สร้างไว้หลังแต่งงาน แต่หลังจากไฟไหม้เมื่อผมอายุ สิบห้า ผมก็ไม่เคยกลับไปอีกเลย พอถึงทางเข้าหมู่บ้าน คนแก่ๆที่จำผมได้ยังทัก กิตติใช่ไหมลูก จะกลับไปทำไม บ้านนั้นไม่มีคนอยู่ตั้งนานแล้ว ผมได้แต่ยิ้มจางๆ แล้วขับต่อ บ้านยังเหมือนเดิม แต่โทรม ต้นไม้รกรอบบ้าน หน้าต่างปิดแน่น แต่แง้มเล็กน้อย พอเปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับตีจมูกทันที ผมเดินสำรวจห้องต่างๆ ทุกอย่างเหมือนถูกหยุดเวลาไว้ตั้งแต่คืนที่ไฟไหม้ บนโต๊ะมีวิทยุเก่าตั้งอยู่ ผมลองบิดสวิตช์ มันกลับเปิดเอง มีเสียงซ่าเบาๆ ตามด้วยเสียงผู้หญิงพูดช้าๆ อย่าลืมกินข้าวนะลูก หัวใจผมเต้นแรง นั่นคือประโยคที่แม่พูดบ่อยที่สุดก่อนผมไปโรงเรียนทุกเช้า ผมรีบปิดวิทยุ แต่เสียงยังดังอยู่ เสียงนั้นดังจากในห้องครัว ผมเดินไปช้าๆ ในครัวมีเครื่องเล่นเทปวางอยู่บนโต๊ะไม้ เทปเก่าๆ แปะชื่อ มุก เขียนด้วยปากกาสีแดง ผมจำชื่อได้เลือนลาง มุกคือใครบางคนที่แม่พูดถึงบ่อย แต่พ่อไม่เคยอยากพูดถึงเลย ผมกดเทปเล่น เสียงในนั้นเริ่มดังขึ้น มุก อย่าลืมบอกพี่เขาด้วยนะ ว่าแม่รออยู่ที่บึง แล้วมีเสียงเด็กหญิงตอบกลับมาเบาๆ ค่ะ แม่ เทปดับลง ผมนิ่งไปนาน เพราะเสียงเด็กคนนั้นคล้ายเสียงผมตอนเด็กมาก ผมเดินออกไปทางหลังบ้าน บึงนั้นยังอยู่ เงียบสงบ แต่ข้างๆมีแท่นปูนเล็กตั้งอยู่ มีธูปเก่าปักอยู่ และกรอบรูปไหม้ครึ่งหนึ่ง รูปนั้นคือรูปแม่ และเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่ยิ้มเหมือนผม ตอนนั้นเอง ผมถึงจำได้ คืนนั้นไม่ได้มีแค่ไฟไหม้ แต่มันมีเสียงร้องไห้จากบึง แม่พยายามวิ่งลงไปช่วย แต่ผมหนีออกมาเพราะกลัวไฟ เสียงแม่ตะโกนจากบึง อย่าทิ้งน้องไว้กิตติ จากนั้นทุกอย่างก็ว่างเปล่า ยี่สิบ ปีผ่านไป เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้น คือเสียงสุดท้ายที่แม่เคยบันทึกไว้ในเครื่องอัดสายโทรศัพท์เก่า เพื่อฝากถึงผม ถ้าผมกลับมา เทปนั้นเล่นซ้ำเองในวันครบรอบการตายของแม่ทุกปี และปีนี้ผมกลับมาทัน ผมยืนมองบึงน้ำนิ่ง ๆ แล้วพูดเบา ๆ ว่า แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว ลมพัดผ่าน มีเสียงวิทยุในบ้านเปิดขึ้นเองอีกครั้ง เสียงแม่พูดช้าๆ แผ่วเบา ขอบใจนะลูก ผมยิ้มทั้งน้ำตา แล้วรู้ว่า บ้านหลังนี้จะไม่โทรหาผมอีกแล้ว เพราะแม่ได้ไปพร้อมน้องแล้วจริง ๆ